Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน sgmungmink นะคะ วันนี้เราก็ จะมาเล่นเกมกัน วันนี้เราจะมาทายบะหมี่ <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ว่าที่เรากินมันคือยี่ห้อใดรสชาติใด โดยที่เราไม่รู้อะไรเลย บอกกติกาได้เลยจ้า
กติกาก็คือมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาให้ทาย
บึ้ง โอเค
ก็ถ้าทายผิดก็จะมีบทลงโทษ ถ้าทายถูกก็ ก็ทายถูก ถ้าทายผิดก็มีบทลงโทษ มีเก้าซองต้องทายให้ได้อย่าง
ทำไม่ซื้อสิบสองเลย
<laughs> ต้องทายให้ได้อย่างน้อยห้าซองถึงจะชนะ
โอ้โห เยอะจัง
ติดตามได้เลยค่ะ
หนักไหม
เดี๋ยวนะซองแรกคืออันไหนนะ
ได้
ซองแรกคืออันไหน
สองแรกมันต้องแบบ basic basic แน่เลยอะ
ไงใช่สิอันนี้ซองแรกนะทุกคน
แล้วบทลงโทษคืออะไรอะไม่บอกก่อนเหรอ
ไหม
บทลงโทษคืออะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอ้า รู้ป่าวว่าอันเนี้ยถ้าปิดแล้วมันรู้สึกแบบ มันเหมือนจะหลับอะเพราะมันลืมตาไม่ได้แล้วมันมาแล้วเหรอ
กินได้เลย ใช่
นี่มันจะหกปะ
ไม่หกหรอกนี่ไง
อ๋อ กินไม่ได้เลย ง่ายแบบเปล่า
อะไรรู้เหรอ
ง่ายแบบเปล่าอืม มันคือ
หิวปะเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ทายได้เลยปะ
ทายได้เลยรู้ก็ทายเลยแต่ว่าทายยี่ห้อให้ถูกด้วยนะทายยี่ห้อ
ทายได้กี่รอบหรอ
ทาย
สองรอบได้ปะ
ก็ได้ทายยี่ห้อกับกับรสให้ถูก
โอเค มาม่า
มาม่าอะไร
มาม่าหมูสับอะ
หมูสับอะไร
หมูสับทรงเครื่อง
แน่ใจให้ตอบอีกรอบ
ไม่คือถ้าอะไรอร่อยจะเรียกว่าทรงเครื่องหมดเลย แต่ปกติมันจะหอมกว่านี้หรือเปล่าวะ
ถ้าตอบถูกจะเฉลยนะแต่ถ้าตอบผิดจะไม่เฉลย
เอาตอบผิดก็บอกว่าผิดไง
ก็ได้
มาม่าหมูสับซองสีเหลืองอะ ใช่ปะ
ผิด
อ่ะทายได้สองรอบไงยำยำหมอ้
โอ
ยำยำหมูสับ
ยำอะไร คิดว่าถูกปะ
ยำยำหมูสับ
คิดว่าถูกปะ
ถูก
ผิด
<laughs> อะไรอ่ะไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องทายแล้วหมดเวลาแล้ว
อ๋อ ตะเกียบอยู่ไหน
เอามานี่ เปลี่ยนซองได้แล้ว
โอเคโอเค นี่คือทำจืดไปเนี่ยมันเป็นรสชาติแบบทำจืด
ไม่ได้จืดก็ปกติคนเขาก็ทำแบบนี้ปะหรือว่ามันเป็นรสแห้งวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอายังไม่มาเหรอ
ถูกแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
นึกว่ามาตั้งนานแล้วอะ เฮ้ยทำไมมันร้อน นี่ก็มาม่าหมูสับปะ กลิ่นมันคุ้นมากเลยแต่กลิ่นมันเหมือนเมื่อกี้เลยอะซองเมื่อกี้ปะเนี่ย อืมทำไมมันจืดจังอะ
ขอโทษใส่น้ำเยอะ
เอ้าจะรู้รสไหมอะ
รู้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นโหโคตรง่ายเลยเนี้ยไม่รู้แบบ โหไม่น่าใบ้เลยทุกคน
มันคือมาม่าหมูสับใช่ปะ อืม
อร่อยปะ
ร้อน
หิวเหรอ
จืดอ่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำให้น้อยๆแล้วกัน
จืดมากแค่แบบนี้คือไม่สุกอ่ะ
สุกแล้ว
มันเป็นแค่เล็กๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเส้นเล็กๆหรือว่าเรื่องตรงนั้นไม่เดือดหรอ
<laughs> มันเหมือนมันเหมือนแบบยังไม่สุกมากเฮ้ยเมื่อกี้คือไวๆปะ
เมื่อกี้คืออันไหน
อันแรกอ่ะ
อะไรไม่ใช่ไว
อ่ะทานเลยทานเลย
ๆทานมาสิ
มันคือยำยำหมูสับ <laughs> มันคือยำยำหมูสับไม่ใช่หรอ
ผิด ผิด
อืมก็มันจืดอ่ะ
สองรอบแล้วนะ
ที่ยำยำหมูสับไปแล้ว
ให้ทานอีกรอบนึง
อันนี้คือมาม่าหมูสับ อันนี้
ผิด บอกว่าผิดก็อยากจะทายว่าเป็นหมด
ก็เมื่อกี้ยำยำไงตอนนี้มาม่า
ไม่ใช่ไง เอาคืนมาไม่ต้องกินแล้ว
เอ้า อะไรวะ
อย่าเพิ่งลา ทุกคนอยากอยากฟังอะไรป้าจะเล่าอะไรให้ฟัง คือเราสองคนอะสนิทกันมานานมากเว้ย แล้วมีวันหนึ่งต้องไปแข่ง ต้องไปแข่งกฎหมายด้วยกัน
คืออะไรอ่ะ
ก็ที่กฎหมายยังไม่เริ่มเลยมึงหลับอะ ทุกคนนั่งรอแข่งอะเหลืออีกประมาณแบบไม่ถึงห้านาทีอะหันไปอีกทีมันนั่งหลับอะ
เฮ้ยทุกคนจะเล่าอะไรให้ฟังเว้ยคือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบ
เล่าอีกแล้ว
คือว่าวันนั้นอะเราอะฝันเว้ยเราฝันว่าแบบ เราอยู่กับเพื่อนคนนึงอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราอะฝันถึงผู้ชายคนนึงแล้วคือผู้ชายคนเนี้ยเขาหน้าเหมือนเขาเขาหน้าเหมือนพี่คนนี้เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกันเขาหน้าเหมือนพี่คนนี้อะ แล้วคือแบบ ตอนที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาใช่ปะทำไมเสียงคนดังจัง <laughs> ตอนที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมามันรู้สึกว่าแบบว่าเราอะ ฝันถึงคนเนี้ยอยู่แบบบ่อยมากแล้วในทุกๆฝันที่เราฝันอะเราจะฝันว่าเขาอะแบบมีลูกมีเมียอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะไปแอบชอบเขาเว้ยแล้วคือแต่แต่ไม่รู้แบบว่าเคยฝันจริงๆหรือเปล่าแต่ความรู้สึกแบบตอนที่แบบสลึมสลือตื่นขึ้นมามันเป็นอย่างนั้นแล้วคือในฝันนั้นนะก็ฝันแบบอย่างนั้นแหละว่าเออเขาแบบเดินผ่านไปแล้วเราก็รู้สึกแบบเออเออเราชอบเขาอะแต่ว่าเขาก็แบบมีลูกมีเมียอยู่แล้วแล้วเขาอะก็เดินขึ้นไปแบบบนบ้านของเขาแล้วคือบ้านของเขามันจะเป็นคล้ายๆแบบระเบียงมันเป็นแบบบ้านไม้อะแล้วก็เป็นระเบียงแบบยื่นออกมาใช่ปะแล้วเขาว่าก็กระโดดจากบ้านเขาอะลงมาเว้ยเขาก็กระโดดแบบลงมาแล้วเหมือนเขาก็แบบ
ประมาณอืดๆหมดแล้วมั้งเนี่ย
เหมือนแบบ แล้วเขาตายหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันอะแล้วแบบคือนี่ก็แบบเห็นกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแบบไม่ไม่กล้าเดินไปดูเขาแต่ก็แบบทำเป็นเรื่องปกติอะแบบไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่าตกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแบบขับรถมา แล้วเขาก็แบบรู้สึกแล้วเขาก็มาถามว่าแบบเออทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยไม่ไปดูล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออเดินไปดูแล้วแบบพอกำลังจะเดินไปก็คือคนตรงนั้นอะมาแบบมามุงก็คือก็ยกเขาไปแบบไว้ข้างๆอีกที่หนึ่งอะแล้วพอตอนที่เราเดินไปถึงอะแล้วแบบคนที่แบบไปช่วยเขาอะก็คือแบบล้อมวงเขาอะแล้วเขาก็นั่งแบบอย่างเงี้ยนั่งกอดเขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเอียงหัวเงี้ยแล้วก็มองหน้าเราแล้วเขาก็ยิ้มอะอ้าแล้วเขาก็ยิ้มแบบยิ้มอ่อนๆให้เราเว้ยแล้วเราก็แบบตื่นขึ้นมาแล้วเราก็คิดว่าเออคนเนี้ยเราฝันถึงเขาอีกแล้วแล้วก็ฝันแบบเดิมทุกครั้งเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบฝันแปลกมาก
โอ้ย รู้ได้ไง
เก่ง
นั่นแหละถูกแล้ว
เออ กลิ่นมันคุ้นมากเลยอ่ะอืม อืม
อะไร เดี๋ยวก่อนมานึกไปก่อนอย่าลืมตานะทุกคนถ้ามาลืมตานะ
รู้เลยอะ
อะไรเดี๋ยวค่อยตอบยังไม่
แล้วก็คือโกโก้ แต่เป็นชัดไหม เฮ้ย นี่ไง เรามีตา โอ้เผ็ดอ่ะ
แล้วมั้งหมดแล้วมั้งนะ
เอ้า กินอยู่
ตอบได้ยังสรุปว่าคืออะไร
ไม่เหลืออีกเยอะปะ อร่อย
ประมาณสัก สองสามคำก็หมดแล้วกินให้หมดเลยปะ
อันนี้ไว
ไปไปเลย ตอบถูกให้หมดนะ
ๆหอยลายผัดชา
เก่งมาก
อ๋อเผ็ดอ่ะ อันนี้ก่อนนะ
ใช่ไหมเอ้ยกินก่อน อะไร
ไวๆ
ไปไปอะไร
หมูมะนาว อืม
อันนี้แล้วกัน
อืม
เลิกเลิกกินได้แล้วเมียนใหม่แล้ว
แล้วมึงยังไม่ทาย ใช่
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละคนด้วยนะ
อิ่มแล้วอ่ะ
ทำเท่าไหร่อ่ะ ห้าใช่ปะใช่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 
ถ่ายได้เลยปะแบบไม่ต้องชิม
อ่ะ
คลิกต้มโค้ง
คุย
ยำยำเหรอโอ๊ะ ยำยำใช่ปะ
แป๊บนึง
<laughs> ถูกอีกแล้วเหรอเก่งเกินไป
ใช่เหรอ กินก่อนปะ
อิว ทำไมมันหวานจังอะ
ทายถูกไปกี่ถ้วยแล้วอะ อ๋อ
สี่
สีไหน Let me see
อันนี้ยำยำ
ยำยำอะไร
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
มันเป็นเจ้าของเซเว่นปะเนี่ย ยังไม่ได้เฉลยเลย
เอ้าก็พูดอย่างนี้แปลว่าถูกดิ
อะไรอะไรนะยำยำ
ยำยำต้มยำยำยำต้มยำกุ้งน้ำข้น
เก่งมากโฟกัสหน่อย
อืม
มาแล้ว
กลิ่นแบบ
เก่ง
กลิ่นคือ
คือ
รู้เลย มาม่าต้มยำกุ้ง
กูไม่เล่นแล้ว
ฮ่า โอ้โหกลิ่นนี้มันแบบ
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่กลิ่นมันมันมันคือกลิ่นแบบโหลๆอ่ะแบบเอ้า
คน
ร้อน
อันนี้อย่างนั้น
แต่ทุกฟัง เสียงมาม่าคือกรอบมาก
ยังไม่สุกเหรอ
กินเป็น snack ได้เลย เอ้า อะไรอ่ะมันคือรสชาติของอะไรอ่ะมันจืดๆแล้วมันก็หวานอ่ะ อะไรวะ อะไรวะ มันแบบมันหวานอ่ะแต่มันไม่มีแบบมันคือกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนต้มยำกุ้งอันนี้เราแต่ว่ากลิ่นมันไม่ชัดขนาดนั้นแต่หวานหวานยังไงน่าจะยำยำ ยำยำอะไรปะต้มยำมันมีต้มยำอะไรบ้างต้มยำปลากระพงมีปะ
มันกุ้ง
อืมเหรอ
โอ้ยเฉลยด้วยอ่ะ
อ้าวเฉลยแล้วเหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่จะเฉลยทำไมอ่ะ
เออแต่คิดว่าน่าจะต้มยำกุ้งอ่ะ
ของอะไรอ่ะ
ของยำยำ
แอนแอนผิด
อ่ะใช่เหรอหอมอ่ะไม่ โอ้โหกลิ่นอย่างนี้กลิ่นแบบเปรี้ยวมากอ่ะ
มันทายถูกแน่เลยว่ะอันเนี้ย
กลิ่นมันเปรี้ยวมากแต่แต่ว่าแต่ไม่รู้ว่ามันคือของอะไรอ่ะมันเป็นเย็นตาโฟ ใช่ปะ
ของ ของอะไรล่ะ เงินโฟมมีหลายยี่ห้อ
ของมาม่าเหรอ ยี่ห้ออื่นมีเย็นตาโฟปะ
มี
มีด้วยเหรอ
อืมได้ให้มี ไม่เอามันง่ายมาหรอกบอกเลย
โกหก
ไม่ได้โกหก
โกหกแน่
ไม่ได้โกหก
หลอกเหรอ
ไม่ได้หรอกแต่ตามมันหลอกกันไม่ได้
แต่ไม่รู้อ่ะไม่เคยกินไม่เอาง่ายมาจริงปะ
จริง
หลอกปะเนี่ย
ไม่ได้หลอก มีน้ำป่ะหิวน้ำ
ไม่เชื่อ
เชื่อไหมไม่เคยกินจริงเหรอ
หึ
ไม่เคยกินจริงเหรอ
ไม่ชอบกินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบกิน เย็นตาโฟ มันคือเย็นตาโฟหม้อไฟ มันคือเย็นตาโฟธรรมดา
ตอบให้ถูกนะตอบให้ถูกนะ
อ่า ไม่อยากแพ้อะ
แพ้เหอะ
มาม่าหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่บอก
แต่ไม่ก็เคยเห็นแต่ของมาม่าของอื่นมันมีหรือเปล่า
มีบอกว่ามีเอ๊ะไปยืนซื้อมา
หลอกแน่
ตอบให้ถูกนะตอบชื่อให้ถูกให้ครบนะ
อยากตอบว่ามาม่า
ตอบเลขวันที่ผลิตด้วย
อยากตอบว่ามาม่าแต่ว่า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอันแบบมันง่ายไปหรือเปล่า
ตอบมา
กลิ่นมันชัดมากเลยนะเว้ยว่าเป็นเย็นตาโฟอะ
ก็ตอบมาสิตอบให้ครบ
แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดยี่ห้ออื่นอะยำยำหรือเปล่า
มีหลายยี่ห้อเลยมาม่า
ยำยำมันมีเย็นตาโฟด้วย มาม่า
มาม่าอะไร
มาม่าเย็นตาโฟหม้อไฟ
ให้ตอบอีกครั้งตอบให้ครบนะ
ถูกแน่เลย
ตอบให้ครบนะตอบ ตอบมา
มา มาม่าเย็นตาโฟ
แล้วก็อะไร เอาให้ได้ให้ได้
ทะเลหม้อไฟ
ตอบใช่ปะ
อ่าอย่าเพิ่งอะไรอะมาม่าเย็นตาโฟหม้อไฟแหละมันคุ้นๆว่าจะมีคำว่าหม้อไฟอ่ะ มีทะเลปะวะแต่แต่แต่ดูแบบรูปประกอบมันจะเคยเห็นแบบมันมีแมงกะพรุน
แม่งบุญไหนวะ
ไม่มีหรอ
ไม่รู้ไม่บอก
มันมีแมงกะพรุน
ไม่รู้
มันมีแบบลูกชิ้นอะไรเงี้ย
ตอบ
มาม่าเย็นตาโฟ ทะเลปะวะเอาสลับที่กันไม่เป็นไรใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เขาตอบที่กันไม่เป็นไร
มาม่ามาม่าเย็นตาโฟหม้อไฟหรือว่าทะเลวะมันทะเลหรือเปล่า
อยากฟังคำตอบอยาก
ขอชิมแล้วก่อนแต่มัน
ตอบชื่อให้ครบนะ
โอ้ยทะเลหม้อไฟก็ได้มาม่าเย็นตาโฟทะเลหม้อมันยาวไปอ่ะมัน <laughs> เออ อ่ะก็ได้ก็ได้
ตอบตอบว่าอะไรล่ะ
มาม่าเย็นตาโฟทะเลหม้อไฟ
มาม่าเย็นตาโฟทะเลหม้อไฟ
ตึง เคาะ แต่มันจะทะเลมาตั้งชื่อหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
แต่ไม่ได้กลิ่นเค็มๆเลยนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ได้ยินเสียงคลื่นด้วย โอเคทะเลหม้อไฟ
แอนแอน
โอ๊ย
ตอบผิด
อะไรไม่มีคำไม่มีคำว่าทะเลเหรอ
อยากฟังเฉลยปะ ไม่มี
คือมาม่าเย็นตาโฟหม้อไฟเหรอ
ให้ตอบอีกรอบนึงก็ได้อะ ตอบมา
คำว่ามาม่า มาม่าเย็นตาโฟหม้อไฟ
แอนแอน
อืมว่ารู้แล้วว่าแม่งไทยก็ต้องผิดอ่ะชื่อยาวมันมีคำว่าทรงเครื่องเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอ้า คือไม่ใช่เหรอ
เปิดสิ
อุ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงโอ๊ยตายปรับสภาพไม่ได้อ่ะ
สรุปผลก็คือว่า
เกมนี้เราไม่แพ้
สรุปก็คือว่าน้องมิ้งนั้น mission fail จ้าอืมอันนี้นะเห็นไหมเห็นไหม วาดหน้าเป็นรูป แมวมีหนวดสามเส้นแล้วก็กินมาม่าทุกรสรวมกัน จะให้วาดให้หรือจะวาดเอง
วาดเอง เอา
ต้องวาดยาวๆนะ
เอาวาดไทยก็ได้วาดไทยก็ได้
เอาหน้าออก
เอาโอ้
อะไร
โอ้อันนี้มันเป็นริมแผ่นปะเนี่ย
ไม่รู้อะอันเนี้ย
อือหือ
อย่าเมื่อกี้หลับตาก่อน มันเป็นอะไรบอกมึงยังไงอะมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ตลกปะเนี่ย
ไม่ตลกหรอกน่ารักเอฟ
สนุกเหรอ
ซี มันเยอะแน่เสร็จแล้ว
ทำไมกล้องเบี้ยว
สงสัยจะไปชน
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวจะทำการ รวมมาม่าให้นะ แบบได้รสไหนเป็นพิเศษรสละ
อี
ทุกรสของวันนี้
อี ไม่มีอะไรนะทุกคน
ไม่เป็นไรทุกคน
กิน ต้มยำกุ้งของนิชินอะโดดขึ้นมาแล้วก็มีอะไรไม่รู้แปลมแปลม
ไม่อร่อยเหรอ ทำไมอ่ะทำไมไม่อร่อย
ไม่ใช่มันไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันแบบ
มันเปลี่ยนเนาะมันแบบ อธิบายรสชาติมาเลย
มันแบบ มันไม่ได้อะ คือมันมีทุกรสอยู่ในปากอะมันแบบ กินคำหนึ่งเปรี้ยว กินคำหนึ่งจืดบางอันก็เล็กเล่นใหญ่แล้วมันผสมกันในปากแล้วมันแบบเอวอะ น้ำก็รสหนึ่งเส้นก็รสหนึ่ง อันนี้จะใช่ของเป็ดพะโล้ปะ ใช่ของเป็ดพะโล้มันมันมันแย่มากตอนที่มันอืดแล้วอะ
ใช่เหรอ
ไม่ไหว
เดี๋ยวกินเลย
มันไม่แย่นะแต่ว่ามันก็
ไม่กินแต่ซดน้ำเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนทายเสร็จแล้วจริงๆเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ชนะแหละเราไม่แพ้หรอกเราก็ทายถูกแต่เราแค่ทายชื่อผิดใช่ปะล่ะใช่หลังจะมาเล่นเกมอะไรจะแพ้หรือจะชนะบทลงโทษเป็นอะไรก็รอติดตามกันใหม่นะคะวันนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อะไรให้ด้วยนะบอกให้เพื่อนเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะทุกคนบ๊ายบาย อยากได้แบบนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย